Tube R&D คือองค์กรนะครับ คือสิ่งที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นนะครับ คืออู่นะครับ คือสถานที่ที่ รวมในเรื่องของการตกแต่งช่วงล่างระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็รวมถึงการสั่งของแต่ง หลากหลายชนิดหลายๆแบรนด์ทั่วโลกครับ ช่วงล่างคือสิ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ มากนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยมันจะมีการ movement ตามแม้กระทั่งคุณเคลื่อนรถเลี้ยวรถขับขี่เดินทางการใช้งานในทุกๆรูปแบบเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงล่างเนี่ยมันค่อนข้างจะเชื่อมโยงกับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญสูง พูดถึงในเรื่องของสไตล์ช่วงล่างเนี่ยผมผมบอกเลยว่าอย่างหนึ่งสไตล์ของช่วงล่างสิ่งที่สำคัญมากเลย เป็นคำถามที่ทุกๆคนถ้าเคยคุยกับผมเนี่ยคำแรกผมจะถามว่าคุณใช้งานแบบไหน รูปแบบการใช้งานจะเป็นตัวกำหนดสไตล์ของช่วงล่างนะครับอันนั้นอย่างแรก อย่างที่สองเราใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของเราและประสบการณ์เนี่ยในเรื่องของการเลือกช่วงล่างให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณ ที่มันมีอยู่อยู่ขายในทุกวันนี้เขาจะมี character ของเขานะครับและสิ่งเหล่านี้คือเราใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยในการช่วยแนะนำและช่วยในเรื่องของการตัดสินตัดสินใจนะครับให้กับลูกค้าที่สอบถามในเรื่องของช่วงล่างว่าผมควรจะต้องใช้แบบไหน ผมใช้สไตล์นี้ ผมเดินทางประมาณนี้ รูปแบบการใช้งานรถผมเป็นรถประเภทนี้ อะไรประมาณนี้ครับ รถกระบะนะครับ รถ เอส ยู วี พี พี วี นะครับ รถยุโรป High Performance รถญี่ปุ่นนะครับ รถ Rare Item รถคลาสสิกนะครับ รวมถึงซุปเปอร์คาร์ คือทุกๆแขนงของแต่ละรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีการ set up ที่ไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ารถคันนั้นจุดประสงค์ของลูกค้าใช้งานแบบไหน แล้วเราก็จะช่วย set up ให้ ขอยกตัวอย่าง สอง แบบละกันนะครับ แบบแรกก็คืออย่างสมมุติว่ารถ เอส ยู วี นะครับ รถ เอส ยู วี เอ่อ หรือรถ พี พี วี บ้านเราเนี่ยที่ที่เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ไอ้คำว่ารถอเนกประสงค์เนี่ยคำนี้มันจะครอบคลุมความหมายค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นรถ เอส ยู วี หนึ่ง คัน หรือรถ พี พี วี หนึ่ง คันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการใช้งานในรูปแบบของครอบครัวนะครับ การใช้งานจะต้องมีช่วงการตอบสนองที่ค่อนข้างกว้างนะครับ มีความนุ่มนวล การขับขี่ความเร็วสูง เน้นในเรื่องของความปลอดภัย หักหลบเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ ลูดหลุมบ่อคอสะพานอะไรหลาย ๆ อย่าง คือเขาเป็นรถที่ต้องการหลาย ๆ แต้ม ซึ่งไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้ฟังก์ชันการใช้งานที่มันกว้างเนี่ย เราต้องเลือกช่วงล่างที่มัน cover ค่อนข้างกว้าง เพื่อสำหรับรถคันนั้นๆนะครับ แต่อีกประเภทหนึ่งยกตัวอย่างเช่น รถยุโรป High Performance นะครับเอ่ออาจจะเป็น BMW M Series นะครับเอ่อ Audi ในตระกูล S อาร์ เอส อะไรก็แล้วแต่ Mercedes ในตระกูล เอ เอ็ม จี ส่วนใหญ่รถแนวนี้จะเกิดมาเพื่อรองรับกับถนนเรียบความเร็วสูงนะครับ การแบกรับน้ำหนักการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักไม่ได้แตกต่าง หรือผกผันเหมือนรถ เอส ยู วี หรือ พี พี วี เพราะฉะนั้น รถแต่ละประเภทมันจะมีแขนงในเรื่องของการ set up ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานอย่างแรก อย่างที่ สอง น้ำหนักของรถนะครับ อย่างที่ สาม ก็คือเอ่อพวกองค์ประกอบโดยรวมลักษณะของยางโครงสร้างยาง อะไรก็แล้วแต่ต่างๆ นานาประมาณนี้ครับ อย่างถ้ายกตัวอย่างแรกเป็น สาม เคสละกัน เคสแรกรถกระบะใช่ไหมฮะรถกระบะส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อเจ้าของรถหรือว่าเอ่อผู้ที่ครอบครองเนี่ยจะมุ่งเน้นในเรื่องของการที่ ค่อนข้างที่จะใช้งานแบบเชิงกว้าง ซื้อเพื่ออาจจะมีการบรรทุกน้ำหนัก มีการเปลี่ยนโหลด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยว่าเขาต้องใช้งานแบบไหน คือโหลดที่เขาจะบรรทุกเข้าไป โหลดบรรทุกเข้าไปเนี่ยเยอะขนาดไหนวิ่งทางไกลแค่ไหน อันนั้นคือเอาเอาลักษณะการใช้งานของเขาเป็นตัวตั้งต้น อาจจะเลือกใช้โช้คใช้สปริง ใช้ทุกอย่างแต่ก็โอเค ต้องเป็นประสิทธิภาพสูง มีความคงทนดี ให้ความนุ่มนวลในเรื่องของการขับขี่ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนรถ เอส ยู วี เนี่ย อันนี้จะมุ่งเน้นเป็นเรื่องของการการนั่งเป็นรถยนต์เป็นรถยนต์นั่ง เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละกัน ส่วนใหญ่จะเป็นรถคันเดียวในครอบครัวนะครับ ซึ่งคุณพ่อจะซื้อรถมามีลูก สอง คนนะครับ เวลาไปเที่ยวกันขนของมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมีญาติมีแม่ยายนั่งอะไรก็แล้วแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเน้นในเรื่องของการ support ในเรื่องของการเดินทางและคนนั่ง การเปลี่ยนแปลงน้ำหนักก็เกิดขึ้นตามจำนวนคนที่เข้าไปนั่ง บางทีใช้งานวันธรรมดานั่ง สอง คนคนเดียวก็อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นโช้คที่มัน adjustable ได้หรือว่า อะไรก็แล้วแต่มีการปรับค่าความแข็งอ่อนอะไรได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะเหมาะสมกับรถประเภทนี้ อย่างที่ สาม อาจจะเป็นยกตัวอย่างรถ High Performance เป็นซูเปอร์คาร์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นรถซีดานสมรรถนะสูงเครื่องยนต์ที่มีกำลังค่อนข้างเยอะนะฮะไอ้ตรงเนี้ยคือจะเน้นในเรื่องของการ อาจจะขับขี่แบบใช้ความเร็วสูง traveling ทางยาวแต่เป็นทางเรียบนะครับ ใช้ความเร็ว average ในการเดินทางค่อนข้างสูง ต้องการการตอบสนองที่ดีเฉียบคมมั่นใจ ในช่วงความเร็วสูง อันนี้มันก็อีกแบบหนึ่งไอ้ไอ้ส่วนตรงนี้มันก็อาจจะต้องวิเคราะห์หนักไปถึงเรื่องสูตรล้อที่ละเอียดขึ้นนะครับ การ corner weight balance นะครับ ในเรื่องของการ set up ในขั้นตอนการทำที่ละเอียดละออมากขึ้นกว่ารถใช้งานทั่วไป คือจริงๆเราเราเราก็จะยืนยันเหมือนเดิม คือเราจะถามในเรื่องของการใช้งานโดยรวมของลูกค้าก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าจะบอกกับเราแบบ มันมันเป็น nature ของเขาว่าเขาใช้งานแบบไหน อย่างที่สองรถทุกๆรุ่นนะครับสำหรับที่มีขายในท้องตลาด ซึ่งเป็นรถที่เรียกว่าไง รถที่คนใช้เยอะ เช่น Toyota Fortuner Ford Everest Ford Ranger ถ้าคนที่เคยรู้จักเรามาก่อนจะรู้ว่าในทุกๆรุ่นที่รถออกใหม่ เราจะซื้อรถใหม่นะครับแล้วทำการทดสอบจากรถจริงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ list ในเรื่องของจุดเด่นจุดด้อยเขาต่างๆนะพัฒนาตัวโช้คของเรานะครับ เข้าไปแก้ไขจุดอ่อน สำหรับรถรุ่นนั้นๆนะครับ มีการทดสอบจริงนะครับ แล้วก็ทดสอบโดย วัดค่าโดยใช้ Dyno Test นะครับ เพื่อเก็บข้อมูล หลังจากนั้นเราจะทำสเปคเอาไว้ อย่างรถรุ่นหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมี สามถึงห้า สเปค ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งาน ส่วนรถ ที่เป็นแนว custom อย่างเช่นรถแปลกๆนะครับเอ่อ Mercedes G-Class นะครับ หรือ Land Rover Defender ก็จะมีฟังก์ชันแตกต่างออกไปเป็น ท้ายเป็นกระบะ ท้ายเป็นตู้ทึบนะครับ มีโหลดน้ำหนักหรือเปล่า ไอ้พวกนี้จะเป็นงาน custom เฉพาะคันนะครับ เฉพาะคันก็คือเข้ามาแล้วดู condition จากตัวรถจริงๆ แล้วถึงทำนะครับ โดยใช้แพลตฟอร์มที่มาตรฐานนะครับ ระยะโช้ควัดจริงจากที่ตัวรถนะครับ ตามรูปแบบการใช้งานดูโหลดน้ำหนักของจริงที่ตัวรถ ดูขนาดล้อขนาดยางนะครับ แล้วดูรูปแบบการใช้งานเป็น detail ที่ค่อนข้างที่จะทำเฉพาะคันจริงๆ ถ้า สาม สไตล์นี้ผมรวมเป็น สอง แล้วกันกระบะกับ พี พี วี ผมรวมกันเลยนะครับ ก็คือ อ่าถ้าในกรณีรถกระบะนะครับ รถ พี พี วี รถ เอส ยู วี เอาง่ายๆ เราครอบคลุมกลุ่มนี้เป็นคำว่ารถใช้งานอเนกประสงค์แล้วกันนะครับ รถใช้งานอเนกประสงค์เนี่ย ผมแนะนำว่าตอนแรกเลยต้องถามตัวเองก่อนว่า เราต้องการทำเพื่อรูปแบบการใช้งานของเราแบบไหนนะครับ อย่างแรก อย่างที่สองนะครับ คุณดูในเรื่องของงบประมาณของตัวคุณแล้วชั่งน้ำหนักดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่สาม ผมมั่นใจว่า ทุกๆที่หรือว่าทุกๆร้านเนี่ยเขาก็จะมีคอนเซ็ปต์ในเรื่องของการทำช่วงล่างที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดูความตรงใจคุยจริงกับเขาว่าคอนเซปต์ในการในสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ย มันตรงใจกับคุณไหมนะครับ อย่างตัวเราเรายกตัวอย่างขั้นต้นง่ายๆว่าชุดช่วงล่างถ้าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ คุณเน้น base ของคุณของเดิมวันที่ทุกคุณขับอยู่ทุกวี่ทุกวันนะฮะไอ้ตรงเนี้ยเราถ้าเปลี่ยนช่วงล่างของเรามัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกๆแต้ม คำว่า สี่สิบ ในทุกในทุกทุกแต้มเนี่ยการขับขี่ความนุ่มนวลนะครับความปลอดภัย หักหลบเปลี่ยนเลนกระทันหันวิ่งเร็วลูดบ่อหลุมบ่อคอสะพานอะไรทุกอย่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นเราให้ warranty กับคุณเนี่ยสามปี หนึ่งแสนกิโล ในกรณีของช่วงล่างของเรานะครับเรามีองค์กรเรามีลูกน้องนะครับเรามีบุคลากรที่คอยตอบโจทย์มี Service Center มีการสต็อกอะไหล่จริงนะครับในทุกภาคส่วนของเราที่เราในองค์กรของเราไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโอเคนะครับคุณรู้สึกว่าผมดูแลคุณได้แล้วคุณมั่นใจนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่า taste look ของแต่ละคนว่าชอบแบบไหนชอบแบรนด์ไหนชอบคนไหนชอบการดูแลแบบไหนอันอันนี้คือลูกค้าต้องตัดสินใจนะครับอันนั้นคือในส่วนของรถอเนกประสงค์นะครับส่วนรถ High Performance นะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญแต่ว่าจะเป็นเป็นในเรื่องของการตอบโจทย์แบบเชิงเฉพาะเข้าไปนะครับคือรถเนี่ยสามารถจะตั้งศูนย์และขับขี่ได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณต้องการ performance เชิงลึกการตอบสนองความเฉียบคมการ balance น้ำหนักที่เฉียบคมจริงๆเทคนิคโนว์ฮาวความรู้ที่เราสั่งสมไว้ทั้งในในการทำรถบ้านแล้วก็ทีมแข่งที่เราดูแลอยู่ตรงนี้เรายินดีที่จะปล่อยโนว์ฮาวนะครับปล่อยความรู้ปล่อยเทคนิคปล่อยทุกอย่างที่เรามีให้หมดสำหรับรถที่คุณรักขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการประมาณไหนไอ้ตรงนั้นเราคุยกันเป็นเคส by เคส สวัสดีครับผมสุทธิพรบุญเลี้ยงนะครับก็ เป็นเจ้าของกิจการของร้าน Tube R&D นะครับเป็นคนคอยดูแลนะครับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการในร้านเรานะครับ ส่วนใหญ่ผมจะค่อนข้างจะดูแลเองตลอดนะครับแล้วก็ ยินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องครับครับเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างในเรื่องของการตกแต่งครับผม ช่องทางในเรื่องของการ ปรึกษานะครับหรือว่าการพูดคุยอันนี้ช่องทางหลักก็ แนะนำว่าเป็นเบอร์ส่วนตัวผมก็ได้นะครับศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วก็แปดสี่ตัวนะครับแปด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 หรือเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ ในช่องทางนั้นก็ จะมีการอัพผลงานนะครับหลากหลายรูปแบบของเรานะครับผมใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษนะครับสุทธิพรบุญเลี้ยง S U T H I P O R N นะครับเว้นวรรคนะครับ B O O L I E N G อันนั้นคือชื่อจริงของผมตัวตนจริงๆนะครับก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของผลงานให้ได้รับชมอยู่เรื่อยๆครับครับผม